สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอที่ 3 นะครับ ในเรื่องของการหมุนนะครับ เราจะมาพูดถึงพลังงานจลน์ในการหมุน และก็โมเมนตัมเชิงมุมนะครับ เราจะมาดูกันที่หัวข้อแรกนะครับ ก็คือพลังงานจลน์ในการหมุนนะครับ คืออย่างนี้มันก็จะมีพื้นฐานมาจากเรื่องของงานและพลังงานนั่นเองนะครับ คืออย่างนี้เราขออธิบายที่มาก่อน ก็คือในเรื่องของการหมุนนะครับ มันคืออาจจะเป็นวัตถุที่เป็นจานนะครับ หรือทรงกระบอกนะครับผม อันนี้คือรูปแบบอย่างง่ายของการหมุนนะครับ ที่จะได้เรียนกันนะครับ แล้วในรูปแบบของจานตรงนี้นะครับผม ก็จะได้ว่า ก็จะประกอบด้วยมวลต่างๆนะครับ ที่กระจัดกระจายอยู่บนก้อนของวัตถุมองว่าตรงนี้คือแกนกลางแล้วกันนะครับ เราก็จะมองว่าแต่ละโซนอ่ะมันก็มีมวลกระจายเข้าไปในวัตถุนะครับ แล้วมวลตรงนี้นะครับ มันก็มีรัศมีนะครับ ซึ่งจะมาจากจุดกึ่งกลางนะครับผมของจานหมุนนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราพิจารณานะครับผมมวลในแต่ละก้อนย่อยๆตรงนี้นะครับ ถ้าในคือพิจารณามวลในแต่ละก้อนย่อยๆที่อยู่บนจานตรงนี้นะครับผมอันนี้เราจะอธิบายที่มาของสูตรพลังงานจลน์ก่อนนะ ถ้าเราพิจารณาแต่ละมวลย่อยนะครับ คือในเรื่องของกลศาสตร์เราก็เรียนมาแล้วนะครับ ว่าสูตรของพลังงานจลน์นะครับ EK นะครับ เท่ากับ1/2 mv กำลัง2เนาะเราก็ได้ว่า EK รวมนะครับ ก็เอามวลแต่ละก้อนมาคิดรวมกันก็คือเท่ากับ1/2 m 1 v 1กำลัง2บวกด้วย1/2 m 2 v 2กำลัง2นะครับ บวกด้วย1/2 m 3 v 3กำลัง2แล้วก็บวกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนครบนะครับ แล้วก็จะได้ว่านะครับ ถ้าเราจะแปลงนะครับ อันนี้คืออธิบายที่มาสูตรนะครับ ก็แปลงสูตรนิดนึงนะครับ ว่าเรารู้นะครับในเรื่องของการหมุนนะครับนะครับ ก็คือ เราอาจจะยังไม่ได้พูดนะครับ ว่าในเรื่องของการหมุนนะครับ มีสูตรนี้ด้วยก็คือ v เท่ากับโอเมก้า r นะครับแล้วก็อันนี้น่าจะเรียนในเรื่องของวงกลมมาแล้วนะครับ v เท่ากับโอเมก้า r นะครับA นะครับ เท่ากับอัลฟา r นะครับ แล้วก็เซตาเท่ากับ s ขอโทษนะครับ s นะครับ s เท่ากับ L เซตานะครับคูณด้วย r ก็คือ ปริมาณตรงนี้นะครับ ปริมาณตรงนี้นะครับ ปริมาณเชิงมุมนะครับ ถ้าเราจะแปลงให้เป็นปริมาณเชิงเส้นนะครับ เอาใหม่นะ ปริมาณเชิงมุมนะครับ ถ้าเราอยากจะแปลงให้เป็นปริมาณเชิงเส้น เราก็เอาปริมาณเชิงมุมมาคูณกับรัศมีของวัตถุนะครับ ก็ได้เป็นสูตรการแปลงจากเชิงเส้นไปเชิงมุมหรือเชิงมุมไปเชิงเส้นนั่นเองนะครับผม ในที่นี้นะครับ เราจะแทนในสูตรตรงนี้นะครับ ek รวมตรงนี้ เราก็จะแทนนะครับ v นะครับ เท่ากับโอเมก้า r ลงไปนะครับผม เมื่อเราแทนสูตรตรงนี้ลงไปนะครับ เราก็จะได้ว่า ek รวมนะครับ เท่ากับ1ส่วน2 m 1นะครับ v เท่ากับโอเมก้า r เนาะ ก็คือโอเมก้า1 r 1กำลัง2ในที่นี้เรารู้ว่าทั้งก้อนนี้มันยกกำลังสองแล้ว เราขอเอากำลังสองกระจายเข้าไปในวงเล็บเลย แล้วเราก็เขียนในรูปใหม่ ก็จะเป็น m 1โอเมก้า1กำลังสอง r 1กำลังสองบวกด้วย1ส่วน2 m 2โอเมก้า2กำลังสอง บวกด้วย r 2กำลังสองแล้วก็บวกด้วย1ส่วน3 m 3โอเมก้า3กำลังสอง r 3กำลังสองแบบนี้บวกไปเรื่อยๆใช่ปะ เสร็จปุ๊บนะครับผม มีเงื่อนไขว่า โอเมก้ามันคืออัตราเร็วเชิงมุมเนาะ โอเมก้ามันคืออัตราเร็วเชิงมุมนะครับ ซึ่งวัตถุทุกก้อนมันอยู่ในจานหมุนเดียวกันนะครับ ให้พิจารณาว่าวัตถุทุกก้อนที่เราทำการคิดนะครับ ก็คืออยู่บนจานหมุนเดียวกันนะครับ นั่นแปลว่า ทุกก้อนนะครับ ทุกก้อนอยู่บนจานหมุนเดียวกัน แปลว่าเมื่อคือยังไงก็ตามมันหมุนแล้วมันเคลื่อนที่พร้อมกัน นั่นหมายความว่าอัตราเร็วความเร็วเชิงมุมอ่ะมันจะมีค่าเท่ากันนั่นเองนะครับ นั่นหมายความว่าทุกก้อนที่อยู่บนจานหมุนเดียวกัน จะมีความเร็วเชิงมุมเท่ากันนะครับ งั้นเราก็ทำการจัดรูปใหม่นะครับ ก็จะได้เป็น ek รวมนะครับ เท่ากับ1ส่วน2ขอดึง1ส่วน2 1ส่วน2ออกมาก่อนแล้วกันไอ้ตรงนี้ เหมือนเขียนผิดก็คือ พจน์ที่อยู่ด้านหน้าคือ1ส่วน2นะครับ ก็เป็น1ส่วน2m 1 r 1กำลัง2บวกด้วย m 2 r 2กำลัง2บวกด้วย m 3 r 3กำลัง2แล้วก็ดึงโอเมก้าออกมาข้างนอก เนื่องจากโอเมก้าทุกอันนะครับ มีค่าเท่ากัน อย่าลืมกำลัง2ด้วยนะครับ แล้วเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จัดรูปใหม่เป็น1ส่วน2ซิกมาเป็นผลรวมของ mr กำลัง2นั่นเองนะครับ แล้วก็เติมโอเมก้ากำลัง2นะครับ ซึ่งจะได้ว่า ในเรื่องของตรงนี้นะครับผม ในแป๊บหนึ่งนะครับ ในเรื่องของตรงนี้นะครับเราจะ ให้นะครับให้ I นะครับหรือ โมเมนตัม ขอโทษ หรือโมเมนต์ความเฉื่อยนะครับค่า I หรือโมเมนต์ความเฉื่อยนะครับให้มีค่าเท่ากับซิกมา mr กำลังสองนะครับ เราก็จะแทนได้ว่าค่าของ ek มันจะเท่ากับ1ส่วน2 I โอเมก้ากำลังสองนั่นเองซึ่ง I ตรงนี้ แทนด้วย m ซิกมา mr กำลังสองนั่นเองนะครับ นี่ก็คือเป็นการอธิบายที่มาสูตรของพลังงานจลน์ในการหมุนนะครับ สรุปก็คือว่าพิสูจน์ไปมานะครับผมจากสูตรของงานพลังงานในเรื่องของงานพลังงานที่เรียนในกลศาสตร์ปกตินะครับมันก็จะแปลงกลายเป็นงานพลังงานที่ใช้ในการหมุนนั่นเองนะครับเราก็จะมาสรุปนิดนึงนะครับก็คือสูตรงานพลังงานจลน์ปกติ ก็จะมีสูตรคือนะครับพลังงานจลน์ปกตินะครับก็จะมีสูตรเป็น1ส่วน2 mv กำลังสองและถ้าเป็นพลังงานจลน์นะครับ เป็นพลังงานจลน์นะครับ ในการหมุนนะครับ ก็จะมีสูตรเป็น1ส่วน2 I โอเมก้ากำลังสองนะครับ อันนี้นะครับคือสูตรที่ควรจะรู้นะครับถ้าโจทย์ถามแค่พลังงานจลน์ในการหมุนนะครับให้คิดแค่1ส่วน2 I โอเมก้ากำลังสองนั่นเอง แต่นะครับนอกเหนือจากนี้นะครับโจทย์มันก็จะมาอยู่ในอีกแบบหนึ่งนะครับยกตัวอย่างเช่น วัตถุบางทีมันไม่ได้มีแค่การหมุนอย่างเดียวยกตัวอย่างเช่นล้อรถยนต์นะครับ ล้อรถยนต์นะครับมันก็จะมีการกลิ้งนะครับผมคือขอโทษมันก็จะมีการหมุนนะครับ มันก็จะมีการหมุนนะครับหมุนรอบตัวเองนะครับแล้วนอกเหนือจากนั้นนะรถยนต์มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าด้วยนะครับนั่นหมายความว่ารถยนต์นะครับมันก็จะมีทั้งการหมุนและก็การเคลื่อนที่ไปข้างหน้าพร้อมกัน ปรากฏการณ์ที่เรียกว่าการหมุนและก็การเคลื่อนที่ไปข้างหน้าพร้อมกันตรงนี้นะครับก็จะมีชื่อเรียกว่าการกลิ้งนะครับการกลิ้งนะครับก็คือหมายความว่า มันก็จะมีทั้งการหมุนการเคลื่อนที่นะครับ และก็การหมุนนั่นเองนะครับ ซึ่งนั่นจะหมายความว่านะครับ จะได้ว่าถ้าเราจะใช้ EK กลิ้งนะครับ ก็ต้องคิดทั้งพลังงานจลน์ที่ใช้ในการเคลื่อนที่ปกติเลยนะครับ และก็คิดรวมกับ EK ที่ใช้ในการหมุนนะครับ ซึ่งมันก็จะมีสูตรเป็นการเคลื่อนที่ปกติก็คือ1ส่วน2 mv กำลัง2แล้วก็บวกกับ1ส่วน2 i โอเมก้ากำลัง2นะครับ แล้วก็ ถ้าสูตรนะครับให้แค่ v เฉยๆถ้าสูตรให้แค่ v เฉยๆไม่ได้ให้โอเมก้ามานะครับเราสามารถหาจากสูตรนี้ได้ v เท่ากับโอเมก้า r นั่นเองนะครับถ้าโจทย์ให้แค่โอเมก้าอย่างเดียวไม่ได้บอก v หรือโจทย์ให้ v แต่ไม่ได้บอกโอเมก้าให้ใช้สูตรนี้นะครับผม เพื่อหาตัวแปรให้ครบแล้วก็เอามาแทนนะครับแทนค่าตอบนั่นเองนะครับ ก็สำหรับในเรื่องของพลังงานจลน์ในการหมุนนะครับก็จะมีสูตรที่ควรจะรู้ก็คือพลังงานจลน์ปกติคือ1/2 mv กำลัง2 ek ในการหมุนคือ1/2 i โอเมก้าโอเมก้ากำลัง2นะครับแล้วก็การกลิ้งนะครับก็คือ มันคือเคลื่อนที่และหมุนไปพร้อมกันก็จะมีสูตรคือ2อันเอามาผสมกันนะครับผม แล้วก็ถ้าตัวแปรให้มาไม่ครบก็ใช้ความสัมพันธ์ v เท่ากับโอเมก้า r นะครับนี่ก็คือเรื่องของ พลังงานจลน์ในการหมุนนะครับ แล้วก็ เราก็จะมาพูดในหัวข้อต่อมาอีกหัวข้อหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องของโมเมนตัมเชิงมุมนะครับ ในเรื่องของโมเมนตัมเชิงมุมตรงนี้นะครับ ตัวภาษาอักษรภาษาอังกฤษก็คือเป็น L แล้วก็ใส่หมวกด้วยนะครับ คือนิยามของโมเมนตัมเชิงมุมนะครับเรารู้ในเรื่องของโมเมนตัมเชิงเส้นแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ต้องรู้ว่าถ้ามีเชิงเส้นแล้ว ก็ต้องมีปริมาณเชิงมุมนะครับนิยามของโมเมนตัมเชิงมุมก็คือเป็นผลคูณนะครับ ระหว่าง โมเมนต์ความเฉื่อยนะครับ กับ ความเร็วเชิงมุมนั่นเองนะครับ นี่คือนิยามนะครับ ขอทบทวนนิดนึงนะครับในเรื่องของโมเมนตัมนะครับที่เราได้เรียนกันในฟิสิกส์นะครับ ก็จะมีในเรื่องของโมเมนตัมเชิงเส้นใช่ปะ ซึ่งในเรื่องของโมเมนตัมเชิงเส้นน่ะสูตรก็คือโมเมนตัมกันก็คือ P นะครับ P เท่ากับมวลคูณด้วยความเร็วก็คือ P เท่ากับ m คูณ v นั่นเองอันนี้คือสูตรของโมเมนตัมเชิงเส้น ซึ่งสูตรของโมเมนตัมเชิงมุมอ่ะสูตรของโมเมนตัมเชิงมุมอ่ะ ก็มันจะล้อเลียนมากับสูตรโมเมนตัมเชิงเส้นเลยก็คือสูตรของโมเมนตัมเชิงมุมนะครับ สูตรของมันก็คือเป็น L นะครับเท่ากับ I คูณด้วยโอเมก้านะครับก็คือตามนิยามเลยก็คือผลคูณระหว่างโมเมนต์ความเฉื่อยนะครับซึ่งนั่นก็คือค่า I และก็ความเร็วเชิงมุมนะครับซึ่งมันก็คือค่าของโอเมก้านะครับผม นะครับซึ่ง ถ้าเราจะอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงก็คือ เราอะ ต้องรู้ว่า จากการพิสูจน์นะครับก็คือ จากการพิสูจน์นะครับก็คือว่า I เท่ากับ L เท่ากับ I คูณด้วยโอเมก้านะครับ ซึ่ง จริงๆแล้วอ่ะก็คือหลักการพิสูจน์อ่ะ มันมีค่ามาจาก torque อ่ะเท่ากับ I alpha ที่มาจากการ torque นะครับแล้ว torque ตรงนี้นะครับ เราก็รู้นะครับเราก็รู้ว่าอะไร เราก็รู้ว่า torque อ่ะคือโมเมนต์แปลว่า torque คือโมเมนต์นะครับ torque เท่ากับ F คูณด้วย R แล้วกันนะครับ R ก็คือรัศมีหรือระยะห่างจากจุดกึ่งกลางนะครับและก็เท่ากับ I alpha นะครับ ในที่นี้นะครับเราจะให้ torque เป็นโมเมนต์นะครับในขั้นตอนแรกนะครับเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะแปลง F ตรงนี้นะครับเราก็จะให้ F เท่ากับ ma นะครับตามกฎข้อที่2ของนิวตันนะครับก็จะกลายเป็น mar นะครับเท่ากับ I alpha นะครับ เสร็จปุ๊บเมื่อเราได้ตรงนี้นะครับเราขออนุญาตแปลงนะครับไอตัวแปร a ตรงนี้นะครับให้แปลง a นะครับเท่ากับ v ส่วน t แล้วก็แปลง alpha เป็นโอเมก้าส่วน t นะครับก็คือความเร่งเท่ากับความเร็วส่วนด้วยเวลานั่นเองนะครับ ก็ทำการแปลงนะครับก็จะกลายเป็นm v ส่วน t r นะครับเท่ากับ i นะครับ โอเมก้าส่วน t นะครับซึ่งสังเกตว่ามี t เหมือนกันตัดทิ้งกันได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเหลือเป็นmvr นะครับเท่ากับ i โอเมก้านะครับ ซึ่งนั่นนะครับก็คือที่มาสูตรว่านอกเหนือจากโมเมนตัมเชิงมุมนะครับมีค่าเท่ากับโมเมนต์ความเฉื่อยคูณด้วยความเร็วเชิงมุมแล้วก็จะมีค่าเท่ากับ m คูณด้วย v คูณด้วย r ด้วยนั่นเองนะครับเท่ากับ mvr นะครับ แล้ว นอกจากนี้นะครับผมเราก็จะมีสูตรเพิ่มเติมในเรื่องของ torque นะครับก็คือ เรารู้ว่า torque นะครับเท่ากับ I alpha นะครับ แล้วเราก็รู้ว่า alpha ตรงนี้นะครับมันเท่ากับโอเมก้าส่วน t นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ I คูณด้วยโอเมก้าส่วน t นะครับ ก็เท่ากับ I โอเมก้าส่วน t นั่นเอง แล้วเราก็รู้ว่า L นะครับซึ่งเป็นโมเมนตัมเชิงมุมนะครับมีค่าเท่ากับ I โอเมก้าเพราะฉะนั้นไอ้ก้อนนี้นะครับก็สามารถแปลงเป็น L ได้ ก็จะหมายความว่า torque นะครับเท่ากับ L ส่วน T นะครับอันนี้ก็คือสูตรอีกสูตรหนึ่งในเรื่องของ torque นะครับก็คือ R torque ก็คือเป็นนิยามเพิ่มเติมก็คือ torque นะครับ torque คือ นอกเหนือจากนั้นก็คือ torque คือ อัตรานะครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงนะครับ ของ โมเมนตัม เชิงมุมด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นนิยามอีกนิยามหนึ่งนะครับ ในเรื่องของ torque นั่นเองนะครับ ก็คือมีผลมาจากเรื่องของโมเมนตัมเชิงมุมนะครับ ก็คือมันจริงๆมันคือมันล้อเลียนมาจากโมเมนตัมเชิงเส้นอ่ะก็คือ m นะครับก็คือ I V นะครับก็คือโอเมก้านะครับ แล้วเราก็ทำการพิสูจน์สูตรก็ได้ว่า L นะครับเท่ากับ I โอเมก้าเท่ากับ mvR นั่นเอง นอกเหนือจากนั้นนะครับ torque นะครับก็คือโมเมนตัมเชิงมุมส่วนด้วยเวลาด้วยนะครับผม อันนี้ก็คือในเรื่องของโมเมนตัมเชิงมุมนะครับผม และเดี๋ยวในหัวข้อต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะอธิบายในคลิปหน้านะครับผม